สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมเด้อครับผม กับพระ FC แฟนคลับทั้งช่องครับ มื้อนี้เดินทางมาที่วัดปู่38ครับพี่น้อง ครับมารับชมต่องวดนำกันครับงวดวันที่1พฤศจิกายน2565ครับ มาให้ปู่เน้นให้ปู่ย้ำให้เนาะครับพี่น้องครับเรามาฟังนำกันครับว่าลูกสาวปู่โทรมาบอกปู่หรือยังเนาะครับเนาะ ครับงวดวันที่1พฤศจิกายน2565ครับเอาจังเข้าไปกราบนมัสการปู่นำกัน ไปรับชมรับฟังนำกันครับ ปู่กำลังขุดหยังเนาะนี่ปู่ <laughs> เฮ็ดเสาหยังครับปู่ อ๋อปู่จะเฮ็ดปู่กำลังขุดเสา ครับ ครับปู่
ก็ละวันนี้ไปแค่ครับ
<laughs>
เปลี่ยนแบบของปู่
ครับปู่
กราบนมัสการเจ้าค่ะปู่
เจริญพร
ครับกราบนมัสการครับผม
คือก่อนนะ คิดลัง
ครับ
เอาละ7กับ9โอ้7กับ2
7กับ2นะปู่เนาะ หลัก10ล่างปู่ยังย้ำ7กับ2ครับผม ครับ7 2 9แต่ว่าปู่เน้นที่7กับ2หลัก10ล่าง ครับปู่
บนนี่หลักหน่วย
ครับ
3เนี่ยหลักหน่วย
หลักหน่วย
3บนนี่ก็3
หลักหน่วยบน3เนาะปู่เนาะ ครับ
นี่ก็3
ครับปู่
หน่วยบน3
หลักหน่วยบน3ครับเอา38ที่ปู่ให้38ก็จะเป็น83มันบ่ปู่
นั่นล่ะไม่ส่วนนั่นล่ะ
ครับ
ย่านปู่
ปู่นะครับเนาะเพิ่มเติมคือว่าหลักหน่วยบน3นี่ครับผม
นี่ก็2 5ที่ก่อน
2 5นี่คือล่างเนาะปู่เนาะ
ล่าง
25คือล่าง
ขึ้นมานี่
ครับปู่
83
83ครับ
83 73
83 73ครับปู่ในชุดบนหรือชุดล่างปู่
ชุดบน
ชุดบน83 73ครับปู่
ใช้มาหา3เก่าเด้อ
53เก่าเนาะครับผม แต่ว่าให้3อยู่หลักหน่วยเนาะปู่เนาะ
2กับ5นี่คือก่อนบ่เพียงแค่
ครับ
มาที่ก็2 5
ครับปู่
5 2 2 5นี่ตัวนี้
5225
3ตัวนี้ก็ไปหลักหน่วยคือกันกับบ้านนี้เดียวนี่
ครับปู่
มาหันมาไปหลักสิบนี่
ครับผม
บันมาเข้าหลักหน่วย3
ไปหลักหน่วยบน
กับ3หลักหน่วยบน
ครับ แต่ว่า2นี่หลัก10ล่างบ่ปู่2หลัก10ล่าง
ทั้ง10ทั้งหน่วย
ครับปู่
7227เนี่ยไม่ใช่หรอก
7227 2552มันมาปูล่าง ครับ
จะมาคือเรามันก็ 257 2 7 7 2คือก่อน
ครับ ครับ2772เนาะปูเนาะ
หลายเขา7กับ2เขาหลายกว่าโม
ครับชนกันหลายกว่ามูลเนาะปู
หลาย หลายสุด
ครับเอาปู
นี่อันบ่สิบ
ครับ
บ่ผิดหลักสิบมัน บ่ปีเลย
7นะครับปู
ออกน้ำกันกออกไม่ยังตลอดเลยไม่ถ้าปีจะขมวดเลย
ครับผม ออกน้ำกันได้เห็นมาปู
ออกน้ำกันเห็นดิ
ครับ
ออกน้ำกันนี่หลายกอ นี่เลย1 ทีกับ1 ทีนี่เลย
ครับปู
นี่9 1 ทีมันออก1 ที
ครับปู
3ตัวบ่พิจารณาแล้วว่า บ่มี3ตัวบ่ถือเลข
ครับปู
หลักสิบล่าง
หลักสิบล่าง792ปูเน้นที่7กับ2ครับท่านผู้ชม
ออกเท่ากันอีกครับ
บน3หลักหน่วยมันมาปูครับเดี๋ยว
นั่นแหละ
นี่ครับที่ปูให้ไว้เนาะครับเนาะครับ 538ปูเป็น83เนาะปูเนาะ
เก้านะ นั่นแหละ83นะเขียนแบบ
83ครับ
กับพร้อมยังวัดจุน
ครับ83ครับท่านผู้ชม
583เนี่ย
583 37พร้อมบ่ปู73พร้อมบ่
นั่นแหละเอาใส่3เป็นหน่วยรถไฟมาหาที่ก็53นั่นแหละไม่ใช่อะไรเลย
ครับผม 83คือ 53ตัวนี้กระตัดเอาเนาะปูเนาะ
จ้าลงตัวนี้ 53นี่หมด
ครับ 53ครับมี73พร้อมบ่ปู
73นั่น
73ด้วยนะครับเนาะปูว่า ครับ53นี่ตัดเอาเด้อครับท่านผู้ชม นะครับเนาะ53ครับลูกสาวโทรมาบอกยังปู
ล้าน ว่าท่านมาบอกเย็นมาจาก อยู่ชัยภูมิแหละ
ชัยภูมิมาแล้วมันบ่ปูเอาครับ
นั่นน่ะนั่นแหละ
ลูกสาวจากชัยภูมิงวดที่แล้วเพิ่นไข่819ดิปู
บัดนี้ก็มันมี53
ครับ
73ของมัน
โอ้
53 73คือกัน
53กับ73
ของมันมีเท่านั้น
เท่านั้นบ่ปู ครับท่านผู้ชม ของลูกสาวปู่นะครับเนาะครับอยู่ชัยภูมิ
นี่มา7คือกองเดือดไป
ครับปู
มันเป็น7227คือกอง
ครับ
ไม่ผิดหรอก
นะครับเนาะ
เรียนมันเสียนกว่านั่นเลข7227นี่
<laughs>
ก็ที่แรกคนหกปัน
เอานี่ครับท่านผู้ชมนี่ครับปู38นะครับเนาะของปู38คือหางเดียวครับ
นี่แหละ
583 538นี่ครับปูว่า 3อยู่หลักหน่วยครับ3883 ครับ
นี่เป็น ไปคนละตัวบ้านนี้ไปคนละตัวอยู่กัน
ครับ
2กับ3นี่2นี่มาล่าง3ที่ไปบน
ครับ นี่ครับผม
เข้ากัน
53นี่ก็คือตัดมาจาก
นั่นแหละ
538ปูได้ครับพี่น้อง
นี่
ครับปูย้ำว่า3อยู่หลักหน่วยนี่ครับ10ล่างปูครับ10ล่างปูคือ279ปูเน้นที่2กับ7เท่านั้นครับ9นี่ปูว่า
ก็บอก
9ตัดออกนะปูเนาะ
เด้อ
9ครับ
มันเป็นหลัก6กับ9งวดนี่บ่มี
ครับ
หลักสิบลัง
มีแค่2กับ7มาปู
บ่
เน้นที่2กับ7ครับท่านผู้ชม ครับ ของลูกสาวปูจากชัยภูมิปูกระตรงกับนี่ตัวปู53กับ73บ่ปู
เออนั่นแหละมันตรงกัน
โอ้เพิ่นโทรมาบอกแล้วนะปูน้อยจากชัยภูมิ
นั่นแหละ
เพิ่นบ่มี3ตัวบ่ปูของเพิ่นงวดเนี่ย
บ่มี
บ่มี เพิ่นให้มาแค่2ตัวเท่านั้น53กับ73ครับท่านผู้ชมครับจากลูกสาวปู่ชัยภูมิ เนาะครับเนาะอันนี้เป็นชุดของปูนะครับเนาะเดี๋ยวครับบ่าวเฒ่าจะเขียนแยกให้นะครับเนาะครับ จากชัยภูมิครับ ลูกสาวจากกรุงเทพยังท่านได้มาเด้อครับเพิ่นจะมามือผู้หลักใกล้ๆมือ เนาะครับเนาะ นี่ครับ3หลักหน่วยเนาะปู3หลักหน่วยครับหลักหน่วยบน
ซุ่มนี่ก็เอาไว้บนสองหาน้ำแน่
ครับนี่ปู2หามีครับ
ดัน นี่แหละนี่มันสูตรนี้ก็ถือดีเห็นมามันเข้าหา
ครับ
ตัวหกที่เบา
ครับปู
นี่เอาแต่ห้า
5บ่ปู52
นี่กับสองใช้กัน
52กันนี่เลยปู52ล่าง
นี่ห้าก้อนเข้ากันอยู่นี่0กับ 1 0กับ1บ้านมันตัวนี้มันหากับหกหกเบาออกแต่หา
ครับ เอาแต่หา
นี่เดี๋ยว2กับ3
ครับ
อืมค่ะ
แต่ว่า2นี่จะมาหลัก10ล่างนะปูเนาะเป็น52 25 3นี่ไปหลักหน่วยบน
3 10 หลักหน่วยบน
หลักหน่วยบนครับท่านผู้ชม นี่ครับ
นี่เอานี่ให้มาไปกบเอานี่บ่พิจังหวัดนี่หลักสิบ
หลัก10ล่างนี่บ่ปู
นี่เอาแต่7กับ2นี่พอแล้ว
ครับ
มึงดูนี่ เห็นบ่2 4 7ออกที่4
ครับ
2เนี่ยมือมันบ่พิเศษเลย
ครับ
หลักสิบแต่พอเลย ออกกันออกรู้ผลเห็นบ่
ครับปู
9 1 4ออก1 4 เห็นบ่
ครับ
นี่มึงดูนี่5 5 3
ครับปู
ต่อมานี่จะผีเลย ชุดผี
ครับ
มาผีเสีย
คือว่าหลัก10นี่หลัก10ล่างนี่เน้นเลยนะปูเนาะ
แน่แน่นอนแม่น
72ตัวคู่เน้นๆนี่คือ72นี่บ่ปู
นั่นแหละ
72 27 นี่เนาะครับตัวที่ปูย้ำเลย
เท่านั้น จะล่องมาก็หาสองอันนี้แล้วนี่
52 25 25
นี่เท่านี้
25เนาะปูเพราะว่า 2หลัก 10
จะล่องเท่านี้ สองสูตรนี้
ครับปู
หาสองสองหาเท่านั้นพอ ใครจะกลับบ้านนี่สูตรนี้ก็บทพีเท่านี้
ครับ
บานไปคนละตัวว่าหากับ0กับ1เข้ากัน
ครับ
บานนี้5กับ6อันนี้2กับ3
ครับ
แต่กี่กับ0กับ1ตัวเดียวกันนะ แปลกวิเดียวคนละสูตรยังไงยังมาลงตัวเดียวกัน
มาตรงกันบ่ปู
<laughs> บ้านยังไปคนละทาง ตัวนี้6บ่ต้องมีบ่ต้องเอา
ครับปู
6ไม่มี
ครับ6บ่มีบ่ปู
บ่ ลางบ่มี6เด้อเอาไปทั้งบนไปมัก
ครับปู
เอาไปทั้งบน
เอา ลูกสาวปู่จากชัยภูมินะปูเนาะ
ใครก็อยากถือก็เอารูด3ลักหน่วยตัวเดียวเลย
3 หลักหน่วย
ค่ะ
บนมันมาปู
ก็ 0 0 3หอด
ฮอด
93นั่นแหละ
93ครับเอาเดี๋ยวบ่าวเฒ่าเขียนก่อนปู
ถือรอดถือรอดยื่น
ครับ
ค่ะปู
ถือรอดพระยากเอา
1 พย 65ลูกสาวปู่ ลูกสาวปู่38ชัยภูมิ เนาะปูเนาะ ครับเพิ่นให้มา73กับ53บ่ปู
ไม่ใช่นะ
ครับ
เอาเขาหลด เอาสามหลักหน่วยคือกันนะมัน
ครับ
เอากันตัวเดียวกันอีก
สองคู่เท่านั้น
ไม่ใช่นี่
โอ้ ครับท่านผู้ชม เพิ่นย้ำแค่เพิ่นเน้นแค่สองคู่นี่บ่ปู
ถ้าอยากเอาก็เอาหนึ่งใช่อีก
ครับ
หลักร้อยมัน
หลักร้อยบ่ปู
173 153
โอ้ ครับ
ปูสิจับใส่ให้บ่
ปูจับใส่แหนบ่ครับ
173 153
173 153ครับท่านผู้ชม
หลักหน่วยสามหาเอา
ครับ
ปูให้สามคือกันนะสามหลักหน่วยนะ
ครับปู สามหลักหน่วยมาปูบน
สามหลักหน่วย
ครับ ชุดของลูกสาวปูนี่จะเป็นบนล่างนะปูเนาะ
บนล่างอยู่ของ
บนล่าง
แต่บ้านปูให้
แต่
สามตัวเดียวเลยหลักหน่วย
ครับต่อปูเน้นที่3หลักหน่วยบนเห็นไหมครับ ปูย้ำเลยนะครับท่านผู้ชมครับ ถ้าชอบรูดตั้งแต่03ฮอด93นะปูเนาะ
พยายามถือเอาเลย
ปูฟันว่า3หลักหน่วยบน ครับ นี่ครับผม อันนี้เป็นชุดของปูนะครับเนาะ538ครับผมหางเดียว ครับ8338เป็น583ด้วยครับปูว่า3อยู่หลักหน่วย นี่ครับ ชุดล่างปูกับ25 27 72นะครับ29นี่ครับ27นี่กลับน้ำครับตัวนี้2772ครับผม
บนหลักหน่วย
ครับ
หลักหน่วยบน
ครับ
หลักหน่วยบน บันหกว่าหัน
ครับ อันนี้3นะปูเนาะ
สาม
นี่ครับปูไอ้นี่ท่านผู้ชมปู
ห้ากวนหก ห้ากวนกับเก้า
ครับ
6 6 9
อันนี้ปูเขียนอาจจะเป็นขึ้นในนะครับเลข3
เลขสามนั่น
เนาะปู ครับผม
นี่สามตัวนี้นี่ปูเอาไปใจนี่
ครับ
นี่มันเข้ากันเด้อนี่นี่
ครับ
นี่เข้ากันแต่ก้อนเก่า
ครับปู
มีเท่านั้นแหละ
ครับเท่านี้เนาะปูเนาะเอาท่านผู้ชมครับแคปหน้าจอครับพี่น้องนี่ครับผมเอาเบาเถาตั้งให้ตรงๆอันนี้ของปู38นะครับเนาะปู38หางเดียว583เด้อพี่น้องปูย้ำมา3อยู่หลักหน่วย3883ครับ7353นี่ปูว่าตรงกับของจากลูกสาวปูที่ชัยภูมิโทรมาบอกนะครับเนาะชุดล่างปูคือ หลัก10ล่างคือ27ปูว่า9นี่ตัดออกเลยครับผมครับนี่25 27นี่72น้ำเลยครับผมเพราะว่า2กับ7อยู่หลัก10ครับผมแล้วก็29ตัวกันตัวร่อง อันนี้ของลูกสาวปูจากชัยภูมิครับ 73 53 ปูจับหลักร้อยใส่ 1 เนาะปูเนาะ 173 153 เอาครับ กราบขอบบุญขอบคุณปูครับท่านผู้ชมครับ โอ้ สุขภาพร่างกายแข็งแรงสู่คู่สู่คนเด้อ เอฟซีแฟนคลับทั้งช่องครับ เงินไหลนองทองไหลเข้าทุกท่านครับ พ้อกันคลิปหน้า เดี๋ยว
ไปมักวิ่งมักแล่นก็เอา 3 นี่ บน
3 หลักหน่วยเนาะปูเนาะ
วิ่งแล้วทั้งล่างก็เอาทั้งสอง
ครับ ปู เดี๋ยวบ่าวเฒ่าจังจะพาเอฟซีไกลๆ มือลูกสาวปูจากกรุงเทพเลขเด่นเนาะครับเนาะ ครับ งวดที่ผ่านมาของเพิ่นกะ 5 นะครับ มา 5 เอา สวัสดีครับผม